มาพี่ชายยังไม่ได้ นะมา
ข้องใจองค์นี้ตัง
ไม่ข้องใจแล้วข้องใจเยอะแยะไม่ต้องข้องใจแล้ว
หัวฉีด ไม่ได้จริงเหรออาจารย์
โอ้โหถ้าเกิดได้อาจารย์ ผมนี่นะ
ผมก็ฝึกดูตามอาจารย์
นั่นแหละอาจารย์ฝึกเถอะ
ยังคงไม่พอผมอาจารย์
มันยังไม่เพียงพอไง
ขอดูความคมผมนะครับผมจะฝึกครับตรงใต้ข้อศอก
นะ อาจารย์ดูดิเนี่ยกลมมันกลมบกเลย มันจะไปตรงตรงไหนเนี่ยกลมบล็อกเลย โอ้ย อาจารย์เนอะ
เส้นคม
เส้นคอเส้นหัวดูดิเนี่ยเส้นเป็นแท่งไม่ขีดเลยของเขาเป็นเข็มของพี่เป็นเส้นไม่ขีดเลยเป็นไม่ขีดวางลงมาอย่างนี้เลยของเขาเป็นเข็มเข็มเข็ม พี่ชายนี่ออกมาเป็นเข็มอะแหลมแหลมคมคมเหมือนเข็มของพี่เหมือนเอาแท่งไม่ขีดไปวางไว้อย่างเงี้ย โอ้โห
หมดแล้วครับ
นี่กอกที่6แล้วเนี่ยพี่ชายเข็ม เข็มคมคมเข็ม
ฝึกแล้วฝึกอีก
โอ้โหนี่ฝึกแล้วฝึกอีกเหรอเนี่ย โอ้โห
อาจารย์นั้นลอย
สุดยอดเลยอ่ะ อามา พี่ชาย ขอบคุณมากมีอะไรเชิญนะอามา ต้องเป็นเข็มเป็นเข็ม เข็มก็คือความคมนะอธิบายเนาะก็คือยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้พี่เขาถามเงี้ย ไอ้เส้น พี่ผมฝึกดูเลย หัวขีดเนี่ยมันต้องเป็นมันโอ้โหมันคมปี๊บเลยนะมันแหลมแหลมมันคมคมมันเหมือนเข็มอะ แต่พี่ลองคิดดู มันเหมือนเส้นเนี้ยแทนเข็มอะไปวางแทนเนี่ย ความหนาความใหญ่มันก็เบ้อเร่อเลยอะนึกออกไหมมันก็เปรียบเสมือนไม้ขีดอะไม้ขีดกับเข็มมันต่างกันเยอะความคมอะนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะบางทีผมเปรียบเทียบให้ฟังเพื่อให้เข้าใจอะนะอันนี้ก็มุมเล็กๆอีกมุมหนึ่งเข็มเข็มพี่ก็จะคำว่าเข็มไหมเข็มอะนะ ไม่ใช่ไม้ขีดนะเข็มนะเอาตรงๆก็แล้วกันไม่มีอ้อมค้อมถ้าได้นี่นะองค์ไหนที่ดีนะ ชี้แจงเลย